And a heart that's real and a
ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Zgirls2 Last one อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิดนะครับนะเปิดเพชรนะ เราจะมาเปิดเอาพิมพ์เขียวกันนะครับนะมาดูกันว่าดวงเราจะดีขนาดไหนนะครับนะนี่คือเลเวล1นะครับนะ เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ส่วนคนที่ถามมาว่า แม่พิมพ์แม่บทใช้งานยังไงคือ เห็นใต้ minimap ไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้อยู่มันจะซ้อนอยู่นะแล้วกดปุ๊บ มันก็ให้ สร้าง นี่นะครับมันจะเขียนว่า แผ่นแม่บทนี่นะครับแล้วกดปุ๊บแล้วก็ดึงวางลงปุ๊บ ตรงที่ที่ไม่มีอะไรสิ่งกีดขวางนะครับ นะ มาแล้วเราก็จะมาเปิดกันเลยนะครับนะเปิดพิมพ์เขียวของเรากันนะครับนะ มันต้องมานะครับนะมันต้องมานะนี่ เราตอนนี้เรามีอยู่ 1,600 เพชรนะครับนะ เราก็จะจัดกันเลยนะครับนะไม่รีรอนะครับนะดวงเราเป็นคนที่ดวงดีอยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็จะลองสกิดไป สัก โอ้มันใช้ 2,010 จะได้แค่1 2 3เราได้8ครั้งนะครับนะ เราได้8ครั้ง8ครั้งก็ลองดูนะครับนะ ไม่เสียหายอะไรนะ ล็อกหรือเปล่า โอ้โหล็อกนะครับนะ อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนะ ก็ หมดไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะ เกมนี้เป็นเกมที่ เกลือมากๆเลยนะครับนะ เกลือพอๆกับเกม LINE Ranger เลยนะครับนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ เข็มนะครับผมนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ ประจำเดือนได้100เพชรเยอะโอ้100เพชรมันก็ไม่ถึงนะครับนะมันก็ไม่ถึงนะ โอ้สิ่งที่เราได้มาคือ เกลือมากๆเลยนะครับนะ เป็นอะไรที่เกลือมากๆเลยนะครับโอ้ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปเช่นเคยนะครับผมขอบคุณครับอาริกาโตเกเซมัตสึจานาเราเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมโอ้โหโคตรเกลือเลย <laughs> โอ้ ต้องกินเกลือแทนข้าวอีกแล้วสินะ <laughs> บ๊ายบาย